สวัสดีค่ะ วันนี้The SQM มาทำอะไรกันที่นี่คะ
จัดปาร์ตี้ครับ
ยังไงคะ
กินข้าว
กินข้าว คุณแม่ของ The SQM ค่ะ คุณพี่ไม่ต้องว่า <laughs> พวกเรา SQM และก็นี่ก็คือคุณพ่อของเรา คุณผู้ชม วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ SQM นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณบอสนายหญิงนะคะ แล้วก็ นายชายอยู่ไหนนะคุณผู้ชมพี่เป้ไปไหน วันเอาไปห้องน้ำก็ตัวแทนนะขอขอบคุณคุณแม่นะคะ ก็พาทีมของเรานะคะ The SQM มาเลี้ยงนะคะ ในส่วนของคิวแรกในวันนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับพวกเราครอบครัว The SQM The Square Mister ค่ะ